เรามาอยู่กันที่ part 2นะครับ เรามาหาของกันต่อ นี่ ได้มาแล้ว พวกคุณต้องตาย พวกคุณต้องตาย อย่าสงสัยเลยครับว่าไอตัวซอมบี้ที่มันใส่นี่มันเป็นอะไร ผมรู้ครับ มันเป็น ไอรอนแมนเหลือง น่าจะใช่ มันเป็นหัว แค่นั้นเอง แต่มันคงไม่มีในไอรอนแมนนะ ผมไม่ได้ติดตามครับ ผมไม่ได้ติดตามหนังเท่าไหร่ แต่ผมติดตามการ์ตูน ได้ของมาเยอะเลยเนี่ยครับ ก็ ไม่เชิง ใครจะมาขอเกาะอะไรได้แต่ห้ามขอเกาะเพชร เท่านี้แหละครับ ผมทำให้คุณเทพได้ถ้าหากคุณเติม 50 บาท แค่นี้ก็จะได้มรกต เอาไปแลกปืนระดับ 4 เหมือนผมที่มันแรงๆนี่ ได้ ตั้งเยอะแล้วก็ไปแลกเกาะก็ได้ที่ชั้น 4 นะ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ เดี๋ยวไปดูที่สปาวเนี่ยครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่สปาวแล้ว ใครอยากรู้นะครับว่าที่ ซื้อตรงไหน โอเคครับ เพื่อนผมเองครับ นี่ครับ ลงไปครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ ห้องวิจัยเกาะและอาวุธ ปืนพกแบบนี้ครับ คุณก็ดูไปครับ ถ้าเป็นข้างบนก็จะแลกชิ้นส่วนแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดู มันจะแหลกๆหน่อย ถ้าอยู่ตรงนี้ แต่ก็ใช้ได้ ตรงนี้แหละครับ แลกมาปุ๊บ แลก ปุ๊บ ใครอยากได้ ไอ้พวกนี้ครับ คุณก็เอาอันนี้ไปแลกเลยครับ เดี๋ยวผมจะแลกให้ดู แบบนี้ครับ ปุ๊บ จะได้ดาวนรกมา 64 อัน แล้วอันนี้ ก็จะได้อันนี้ 64 อัน แบบนี้ เป็น แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้มาขอของผมได้ ทุกคนเห็นแล้วก็โชว์เลยครับ อ้าว เก็บปืนไปทำไมเนี่ย เก็บเกาะไว้ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่หาของ part หน้า อันนี้ผมพาทัวร์ แต่กล่องเต็ม ทำไงดี ทำไงดี มันก็จะมีที่ทิ้งของอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นผมเผลอทิ้งมรกตไป1อัน โชคร้ายมาก โชคร้ายมาก แล้วเราก็ไปต่อ แล้วเราก็ขอจบรายการเพียงนี้ ไปเจอกัน part 3ครับ